สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับก๊อฟครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ปัตตาเลี่ยนนะครับ ปัตตาเลี่ยนไร้สายราคาถูกนะครับ ตัวนี้นะครับ ซื้อมาจาก DIY นะครับ นี่ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ นี้ซื้อมาใช้เองนะครับ รุ่น US-1018 นะครับ 1018 ตัวนี้เขาเขียนว่า แบตเตอรี่นะครับใช้ได้นาน 8 ชั่วโมง นะครับ ชาร์จใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะครับ จะใช้งานได้ 8 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ มีสายชาร์จมาให้นะครับ มีสายชาร์จมาให้ แล้วก็ มีไฟ ตัวนี้จะมีไฟบอกสถานะนะครับ ไฟบอกสถานะ แล้วก็มี Ceramic Cutter ตัวนี้ใบมีด เขาบอกใบมีดดีนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะมีหัวมาให้3แบบนะครับ 3 แบบ เป็น ตัวนี้จะเป็น ตัวปัตตาเลี่ยนนะครับ เป็น clipper ตัวนี้จะเป็น nose ก็คือไว้ตัดขนจมูกนะครับ แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็นที่โกนหนวดนะครับ ที่โกนหนวด นี่ก็จะเป็นคุณสมบัติต่างๆนะครับ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่ผมวางไว้อยู่เนี่ย ก็จะมี คู่มือ นะครับ คู่มือในการ ประกอบ เนี่ย ในการเปลี่ยนหัวในการประกอบนะครับ มันก็จะมีคู่มือให้นะครับ นี้ โอเค ตัวนี้นะครับผมลองใช้ไปแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของ ปัตตาเลี่ยนนะครับ ตัวนี้ มันเป็นแบบ ใบมีดแบบคมแล้วก็เล็กด้วยนะครับ คมแล้วก็เล็กมากนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ นี่ผมยังไม่เคยได้ชาร์จเลยนะครับผมยังไม่ได้ชาร์จเลย อันนี้ก็เอามาลองใช้ดูนะครับ อ๋อตัวนี้เป็นถ่านนะครับข้างในเป็นถ่านนะครับ เปลี่ยนถ่านได้นะครับเป็นถ่านชาร์จนะครับ ชาร์จเข้านี่นะครับแล้วก็ มันจะเข้ามาที่ตัวถ่านนะครับ ก็โอเคนะครับว่าถ้าเกิดตัวถ่านมันเสียหายอะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ชาร์จตัวนี้ได้เลย นะครับตัวนี้ก็จะมี สายชาร์จมาให้ครับตัวนี้เป็นสายชาร์จเป็น ไม่ใช่ไทป์ C ครับเป็นไทป์เก่าไทป์ตัวเก่านะครับ สายชาร์จ ก็จะมี ตัวรองนะครับ หวีรองนะครับเวลาตัดผมนะครับ ให้มา3เบอร์นะครับ เฮ้ย4เบอร์ ให้มา4เบอร์นะครับ4เบอร์แล้วก็ จะมีหัว นี่จะเป็น ที่โกนหนวดนะครับ หัวโกนหนวดนะครับ หัวโกนหนวด แล้วก็จะมี ตัวที่ตัดขนจมูกนะครับหัวที่ตัดขนจมูกอันนี้ มาให้แล้วก็มีตัวนี้ แปรง สำหรับทำความสะอาดนะครับแล้วก็ นี่น่าจะเป็นน้ำมันเนาะ น้ำมันนะใช้หยอดนะครับ โอเค คือ ขั้นตอนการเปลี่ยนหัวเนี่ยนะครับ ตามคู่มือเนี่ย เขาบอกให้งัดออกเลยนะครับงัดตรงนี้ออกไปเลย ผมลองแกะให้ดูดีกว่านะครับจะได้เห็นว่า มันทำยังไง อุ้ย <laughs> กระเด็นไปนู่นเลย แกะแรงไปหน่อยฮะกระเด็นไปนู่นเลยครับ นี่นะครับ ตอนใส่ก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ แกะก็ดึงออกอย่างนี้นะครับดึงออกอย่างนี้นะครับ ตอนใส่ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม นี่ กดเข้าไปครับ ใส่ง่ายครับ เปิดปิดนะครับ หัวก็อันนี้ก็ เหมือนกันนะครับ เรานี่ออกเสร็จเราก็เอานี้ใส่นะครับ เปลี่ยนหัวนะครับตามที่เราจะ ใช้งานนะครับ ตามที่เราจะใช้งาน ก็ถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคาครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคา ไม่เกิน200ที่ผมจำได้นะ ที่ DIY นะครับ ที่ DIY ผมจำราคาที่แน่นอนไม่ได้นะครับแต่มันจะอยู่ราวๆนี้นะครับ ก็เป็นปัตตาเลี่ยนที่ราคาถูกแล้วก็ ใช้ได้ดีนะครับ ตัวนี้ ใช้ได้ดีสำหรับคนที่ มีหนวดมีเครานะครับอยากจะใช้ตัวนี้ในการ ช่วยตัดนะครับ ก็แนะนำเป็นยี่ห้อนี้นะครับราคาถูกแล้วก็ ใช้ได้ดีนะครับ อันนี้ผมก็ลองใช้ไปแล้วแหละ โกนหนวดโกนเคราก็ได้ดีครับ แต่หัวนี้นะครับผมใช้หัวนี้ผมไม่ใช้ตัวนี้นะครับ ผมว่าผมชอบตัวนี้มากกว่าชอบที่เป็นปัตตาเลี่ยนมากกว่ามันตัดแต่งทรงได้ด้วยนะครับ ผมเวลาผมมันชี้มันอะไรก็ใช้ตัวนี้ก็ครบวงจรเลยนะครับใช้ตัวนี้เลย ผมจะไม่ชอบใช้หัวแบบนี้นะครับ ใช้หัวนี้อย่างเดียวเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าผมจะมีสาระความรู้อะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกก็ อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ